ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ ดวงหน้าที่การงานนะคะ สามารถบริหารได้อยู่นะ มีโอกาสได้งานเพิ่มงานเสริม การขยับขยายงานนะคะ ต้องขยันอดทนทำอย่างสม่ำเสมอมีความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์ หรือเจ้าของกิจการนะคะ หรือนะคะนักค้านักขายหรือทำงานแบบมีตำแหน่งเนี่ยมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ใดๆนะคะ การงานมีโอกาสได้งานเพิ่มนะคะโอเคค่ะ การขยับขยายงานหรือมีโอกาสได้ไปสู่สังคมใหม่ๆ มีเกณฑ์เดินทางเกี่ยวกับหน้าที่การงานด้วย สำหรับการเงินช่วงนี้นะคะ ได้เยอะออกเยอะนะคะ ช่วงนี้รายจ่ายกับรายรับยังเสมอตัวนะคะ ส่วนความรัก ความรักวันนี้ทั้งโสดและไม่โสดถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ถ้าคนที่มีปัญหากันก็จะกลับมาจูนมาเคลียร์กัน แต่สำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะห่างกันบ้างช่วงนี้ด้วยหน้าที่การงาน แต่สำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบได้เจอมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ทั้งทางไกลหรืออาจจะเป็นคนในเครื่องแบบนะคะ จะจะเจอคนที่นะคะจริงจังเรื่องความรักสามารถนะคะ สามารถเลือกได้นะคะ ช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะ คนวันอังคารมีเสน่ห์นะคะ เรื่องงานก็จะมีโอกาสได้เลือกงานหรือการงานเนี่ยมีโอกาสก้าวหน้านะคะ โชคลาภเดินทางแล้วจะมีโชคเบอร์ห้องเบอร์ทะเบียนรถคือสื่อนำโชคนะคะ โชคลาภวันนี้เจ้าของดวงชะตานะคะ มีเกณฑ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับโชค เลขมงคลเลขหน้าไพ่นะคะ หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง แล้วก็เจ็ดนะคะ สีเสริมดวงวันนี้ให้ใส่ขาวใส่แดงหรือเขียวก็ได้นะคะ ส่วนสุขภาพช่วงนี้นะคะ วิงเวียนศีรษะมึนงง คิดมากนะคะ อ่า การพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ไม่งั้นจะทำให้คุณนะคะ วิงเวียนศีรษะนะคะ การทรงตัวหัวเข่าข้อเท้ามีปัญหาหรือช่องท้องนะคะ ลำไส้ต่างๆ หรือมดลูกนะคะ อ่ะ ทำบุญเสริมดวงวันนี้นะคะ ทำบุญกับสัตว์ใหญ่ไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือทำบุญด้วยการบริจาคเสื้อผ้าค่ะ ส่วนสุขภาพของท่านระวังเรื่องหัวเข่าด้วยเช่นกันนะคะ โชคลาภนะคะ บอกไปแล้วนะคะ วันนี้ทำบุญเสริมดวงนะคะ อย่าลืมทำบุญกับสัตว์ใหญ่ไถ่ชีวิตโคกระบือด้วยนะคะ มีเกณฑ์เดินทางเช่นกันค่ะ วันอังคารวันนี้นะคะ ขอให้ทุกการเดินทาง มีโอกาสที่ได้ไปสู่สังคมใหม่ๆ หรือไปสู่นะคะ อ่า อ่า สถานที่ใหม่ๆที่เราไม่เคยไป หรืออาจจะได้ไปเข้าไปสู่สังคมใหม่ๆนะคะ มีเกณฑ์เดินทาง แล้วก็มีโอกาสได้เลือกนะคะ ด้วยเรื่องความรักด้วยเช่นกันนะคะ ช่วงนี้มีเสน่ห์หล่อเลือกได้สวยเลือกได้ แล้วจะมีคนใหม่ๆเข้ามาให้เลือกด้วยนะคะ วันอังคารโชคดีกับเช้าวันใหม่จ้ะ